สวัสดีค่ะ ดูดวงตามราศีเกิดประจำเดือนมิถุนายน 2566 ค่ะ คลิปนี้เป็นของคนเกิดราศีมีน คนเกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน หรือท่านที่มีลัคนาเกิดราศีมีนนะคะ ไพ่ตัวตนของคุณในช่วงนี้คือไพ่1เหรียญค่ะ ที่ผ่านมาคนราศีมีนอาจจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับสภาพแวดล้อมหรือการผันผวนการเปลี่ยนแปลงที่เป็นอยู่ แต่พอมาช่วงนี้1เหรียญหมายความว่าคุณกำลังจะพัฒนาตัวเองหรือพยายามที่จะสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง คุณมีความรู้สึกอยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ อยากจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือพัฒนาต่อยอดธุรกิจของตัวเอง ซึ่งมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จตามที่คุณต้องการนะคะ ไพ่การงานของคุณไพ่สองไม้เท้าค่ะ ปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาในช่วงนี้จะคลี่คลายลง เพื่อนร่วมงานจะเข้าใจคุณมากขึ้น หรือชี้แนะและแนะนำตลอดจนรับฟังความคิดเห็นของคุณมากขึ้นในช่วงนี้ คุณจะรู้สึกผ่อนคลาย การทำงานมีโอกาสที่จะก้าวหน้าค่ะ และมีโอกาสที่จะทำให้โครงการนั้นประสบผลสำเร็จ แต่ถ้าใครกำลังมองหางานอยู่นะคะ จะมีโอกาสได้ข่าวดีในไม่ช้า ได้หน้าที่การงานที่ก้าวหน้าขึ้น หรือเกณฑ์การเดินทางไกลไปศึกษาต่อยังต่างแดน เมื่อที่ผ่านมาอาจจะสอบไม่ค่อยผ่านหรือทำคะแนนไม่ค่อยดี หรือยังไม่แน่ใจว่าจะลงสถาบันใด ในช่วงนี้คุณรู้สึกว่าจะทำจริงๆ ก็คือจะเรียนจริงๆ จะสมัครจริงๆ ก็มีโอกาสว่าข้างหน้าอนาคตข้างหน้าชาวราศีมีนจะเดินทางไปศึกษาต่อ หรือเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมค่อนข้างที่จะชัดเจนค่ะ และใครที่รู้สึกว่าทำงานที่ประจำแล้วเนี่ยอยากจะทำอาชีพเสริม ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเรียนรู้หรือดูศึกษาข้อมูลเงื่อนไขอะไรต่างๆ ให้มันรอบคอบก่อนที่จะลงทุนนะคะ โดยภาพรวมเป็นช่วงของการรอเวลารอโอกาสจังหวะของตัวเอง และก็ถามหาสิ่งที่ตัวเองชอบค่ะ แล้วจึงจะลงมือทำ แล้วมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จ เพราะสิ่งที่คนราศีมีนจะทำมักจะเป็นงานที่ตัวเองชอบจริงๆ และทำแล้วมีความสุขและมีความมั่นคงค่ะ เรื่องการเงินค่ะ หยิบมาเป็นไพ่สามเหรียญนะคะ ไพ่สามเหรียญการเงินถือว่าหมุนเวียนได้ดีมากค่ะ กิจการค้าขายกลับมาคึกคัก ช่วงนี้เป็นช่วงเขาเรียกว่าน้ำขึ้นต้องรีบตักค่ะ หรือใครที่ทำอาชีพเสริมการติดต่อเจรจาเพื่อที่จะให้ลูกค้าเซ็นสัญญาในการสั่งซื้อออเดอร์ใหญ่ๆ มีโอกาสที่จะได้รับคำสั่งซื้อและมีโอกาสจะได้รับผลตอบแทนได้เงินปันผล และจะส่งผลดีให้กับการพิจารณาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณด้วยค่ะ ช่วงนี้ทีมงานถือว่าไปได้ด้วยดีค่ะ ทีมเวิร์คและทำให้มีเรื่องของยอดขายเข้ามาดี หรือแม้แต่ใครทำธุรกิจนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าคึกคักใครที่ทำงานประจำอยู่ ผลงานของคุณก็ทำให้คุณได้มีเงินเพิ่มขึ้นค่ะ ใครที่สมัครงานไว้ เงินของคุณก็จะเพิ่มขึ้นจากตำแหน่งหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าขึ้น และตำแหน่งใหม่นั้นก็ค่อนข้างที่จะมีผลตอบแทน ตลอดจนเรื่องของค่าคอมมิชชั่น หรือเรื่องของรายได้ต่างๆ นี่จะทำให้คุณมีเงินเก็บนะคะ และก็มีเกณฑ์ที่ว่าเมื่อมีเงินเก็บแล้วเนี่ย จะนำไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ เพื่อที่จะเก็งกำไรนะคะ ช่วงนี้ถือว่าการเงินของคนเกิดราศีมีนแจ่มมากๆเลยค่ะ ความรักของคนโสดค่ะหยิบมาเป็นไพ่ The Magician ช่วงนี้คุณอาจจะกำลังรู้สึกดีๆกับ ใครสักคนที่เข้ามาคุย แต่ก่อนหน้านั้นคุณอาจจะเพิ่งเลิกลากับแฟนไป แต่ว่าบังเอิญนะคะ จังหวะช่วงเวลา คุณกำลังจะเดินหน้าไปกับคนใหม่ แต่คนเก่ากำลังจะกลับมาง้อคุณทำให้คุณเริ่มสับสนนะคะ ช่วงนี้ก็เลยกลายเป็น เอ๊ะ จะเลือกใครดี ก็ขอให้คุณพิจารณาว่าใครคือคนที่เหมาะสม หรือคุณอยากจะอยู่กับใครมากที่สุด อย่าไปฝืนนะคะ เพราะ The Magician ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ได้ตอบโจทย์ว่าคนนี้หรือคนนั้นมันทำให้คุณจะกลายเป็นว่าในท้ายที่สุดจะไม่เหลือใครก็ได้ค่ะ เพราะว่าคนรอบข้างที่คุยกับคุณ เขาก็มองว่าคุณจิตใจโลเลอย่างเงี้ยนะคะ ความรักของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญมันจะเป็นลักษณะว่า นิสัยหรือความเป็นแบบโลกส่วนตัวช่วงเนี้ย ทั้งคุณกับคนรักเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าทำงานหนักทำงานมาก หรืออยากจะพักอยากจะมีโลกส่วนตัวสูง แต่ต้องระวังค่ะ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ทำให้อีกฝ่าย เริ่มมองว่า เอ๊ะ ต่างคนต่างหวาดระแวงว่ามีใคร หรือกำลังแอบคุยกับใครอยู่ไหม กลายเป็นปัญหามันก็คือเรื่องความหวาดระแวง แต่เมื่อคุยกันก็มักจะรู้สึกว่าคุยกันได้ไม่นาน แต่ขัดแย้งกัน เขาเลยบอกว่าต้องลดทิฐิ หรือหากมีอะไรที่ มันอยู่ในใจว่าอยากจะคุยอยากจะถามไถ่เนี่ย ก็ควรจะเปิดใจคุยกันนะคะ จะทำให้ความรักนั้นสดชื่นนะบรรยากาศจะดูแล้วไม่ตึงเครียดนะคะสุขภาพหยิบมาเป็นไพ่ The Chariot ค่ะ ไพ่ The Chariot จริงๆ สุขภาพร่างกายของคุณแข็งแรงดี แต่ช่วงนี้ชาวราศีมีนเนี่ยมีเกณฑ์จะแบบเดินทางไปติดต่อนู่นนี่นั่นเยอะมาก เขาก็เลยเตือนคุณว่าต้องดูแลสุขภาพร่างกายคือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หรือความเครียดจากหน้าที่การงานเนี่ย เขาเรียกว่าเบาได้เบาหมายความว่า เอาที่งานสำคัญสำคัญนะคะ อารมณ์ก็อย่าเพิ่งไปหงุดหงิดง่ายมากนัก มันจะทำให้เครียดแล้วก็ทำให้ปวดหัวและเป็นไมเกรนได้ค่ะ ขอบคุณคุณณดาศรีบุญเรืองนะคะ ที่เป็นเจ้าของสถานที่ที่เอื้อเฟื้อให้เรามาถ่ายทำคลิปดูดวงนะคะ ที่นี่คือ Sunset Heights Condominium นาจอมเทียน 40 ค่ะ มีพื้นที่ 188 ตารางเมตร ท่านใดที่สนใจจะซื้อหรือจะเช่าก็ติดต่อไปที่เจ้าของห้องได้เลยนะคะ คุณณดาศรีบุญเรืองเดี๋ยวเราจะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ค่ะ และที่สำคัญก็ขอบคุณท่านที่เข้ามาชมคลิปดูดวงกับแม่หมอก้อยนะคะ ถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้แม่หมอก้อยด้วยค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ